เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับเข้าสู่ XRay Channel นะครับ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่กับเกม Microsoft Flight Simulator นะครับ ใน part ที่ใน flight ที่ สี่ แล้วนะครับสำหรับ flight นี้นะครับ เรามีอุปกรณ์ในการช่วยเล่นมาแล้วนะครับ นั่นก็คือเป็นตัว Logitech นะครับ ตัว logitech X ห้าสิบสอง Professional นะครับ ก็คือตัว joystick กับตัว throttle controller นะครับ ก็คือเป็นอุปกรณ์ที่สั่งตรงมาจากทางสั่งจากอเมริกานะครับ แต่สองของส่งมาจากกวางโจวนะ ก็ตามที่ได้รีวิวไปในคลิปก่อนหน้านะครับ ไปย้อนดูกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยนะครับผมสอนเรื่องการ setup บนคอมพิวเตอร์ไปแล้วนะครับในในคลิปรีวิวเนาะแล้วก็วันนี้เดี๋ยวมาลงมาดู เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าพอเราเข้ามาใน Microsoft Flight Simulator เนี่ยเราต้อง setup อะไรอีกไหมนะครับก่อนอื่นเราไปดูที่ Option นะครับ Control นะครับ ซึ่งตอนเนี้ยเมื่อก่อนนี้เราจะใช้เมาส์กับคีย์บอร์ดใช่ไหมคุณผู้ชม แต่ว่าตอนนี้นะครับเราจะมาใช้เจ้าตัวนี้นะครับ นี่คือ X ห้าสิบสอง Professional นะครับ ก็คือของ Logitech นั่นเองนะครับ ตามรูปนี้เลยนะครับ ซึ่งในนี้เนี่ยจะเห็นว่าหลังจากที่ติดตั้งพวก driver และซอฟต์แวร์ไปแล้วเรียบร้อยเนี่ย เวลาเราเข้ามาใน Microsoft Flight Simulator มันก็ detect ให้เลยทันทีว่าโอเค เรามี controller ตัวใหม่นะครับ ก็คือเป็นตัวนี้บอกรุ่นบอกยี่ห้อกันชัดเจนนะครับ แล้วก็ มันได้ถูกเซตมาแล้วนะครับว่าฟังก์ชันไหนเอาไว้ทำอะไรบ้างนะครับ ก็คงไม่ต้องเซตอะไรแล้วเนาะอันนี้มาเปิดให้ดูเฉยๆนะครับ แล้วก็ จริงๆผมผมนั่งดูไปแล้วว่า แต่ละปุ่มเนี่ยมันใช้ทำอะไรบ้างปุ่มไหนอยู่ตรงไหนนะครับ คือจริงๆในหน้านี้เนี่ยพอปกติเวลาที่เรากดใช่ไหม มันมันมันจะ detect ให้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมกดให้ดูแล้วกันว่า ตรงไหนดี เอาเรื่องมุมกล้องแล้วกันเรื่องมุมกล้อง มุมกล้องคาเมรา โอเคนะครับ เดี๋ยวผมลองกดเนาะเห็นไหมจะเห็นว่าพอเรา พอเราใช้มุมกล้องนะครับ พอเรากดปุ่มต่างๆ มันก็จะ detect ให้ เนาะ ก็ประมาณนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็ถือว่า ทำงานฟังก์ชันมันทำงานได้อย่างเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปลองกันนะครับในวันนี้นะครับ วันนี้ยังยังไม่ไป train ในส่วนของ การ training อื่นๆนะครับ เราจะ test ตัว X ห้าสิบสอง เราก่อนนะครับว่ามัน ใช้งานได้ดีไหมอะไรแบบนี้นะครับ เอาเริ่มจากตัวไหนดี ผมเริ่มจาก Take Off แล้วกันเนาะ อันนี้ก็คือ session เก่านะครับ เป็น session ที่เราเคยทำกันไปแล้ว แต่ว่าตอนนั้นเนี่ย เราใช้แค่เมาส์กับคีย์บอร์ดในการควบคุมการ Take Off นะครับ ซึ่งถ้ากลับไปดูนะครับ ก็จะเห็นว่าการควบคุมการ Take Off เนี่ย มันจะเกิดปัญหาบางอย่างนะครับ อย่างเช่นแบบเวลาเครื่องวิ่งไปบนรันเวย์อะไรแบบนี้ เราต้องคอยมานั่งกดให้มันอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าพอเราการควบคุมที่ไม่ให้มันออกนอกเส้นทางเนี่ย เราใช้จอยเนี่ยมันจะดีขึ้นไหมนะครับ มันจะควบคุมง่ายกว่าเดิมไหมและให้ความรู้สึกเป็นยังไงนะครับ โอเค อันนี้ทบทวนนะครับ การ take off ก็คือความเร็ว วี วัน น่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้า น็อต ไม่ใช่ วี วัน ขอโทษ ความเร็ว rotate นะครับ อยู่ที่ ห้าสิบห้า น็อตนะครับ แล้วก็ให้ maintain อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า น็อตตอนที่เอ่อ take off ขึ้นไปแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ซึ่งก็จากความรู้เก่าๆนะครับ ในการที่จะให้มันได้ความเร็วเนี่ย ก็คือเราต้องรักษาระดับ altitude ของเครื่องนั่นเองนะครับ ไม่ใช่เร่งเครื่องนะ แต่ว่าก็จะเป็นเรื่องของการรักษาระดับ altitude นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ จุดเริ่มต้นนะครับ ก็อยู่ที่ตรง taxiway ตรงนี้นะครับ เตรียมพร้อมที่จะแท็กซี่เข้าไปนะ ก็ไปเลยดีกว่า มาดูกัน
There's an old saying I like.
โอเคเดี๋ยว ผมขอ
A mile of road will take you a mile.
เหมือน เดิมนะ
A mile of runway will take you anywhere.
โอเค เดี๋ยวรอให้เจ๊ เจส
Taking off isn't hard, but there are a few key points to remember.
แกพูดจบก่อนนะครับ โอเค
First, we always take off into the wind, which won't be an issue on a calm day like today. Second, before we enter a runway, we always make sure it's clear.
อ่า เราต้องเช็คก่อนนะครับว่ารันเวย์มันเคลียร์ไหมนะครับ แต่ อ่ะ
Everything looks good, no cross traffic.
มันหัน ผิดทางอีก
Go ahead and taxi into position.
แล้ว โอเค เดี๋ยวผมหันให้ก็ได้นะครับ ตอนนี้นะ เราก็ดูซ้ายดู
The rudder pedals should make steering the plane pretty easy.
ขวานะครับ ซึ่ง ก็ใช้ตอนนี้ผมใช้จอยนะ ผมใช้จอย โอเคนะ โอเค ถือว่าการควบคุมดีมาก นี่ปรับมุมมองโน่นนี่นั่น เอาว่าสวย สวยงามตามท้องเรื่อง โอเคครับ ปลด parking brake ครับ แล้วก็เดี๋ยวสิ่งที่เราต้องทำก็คือแท็กซี่ไป ดันเครื่องยนต์ไปนิดนึงนะครับ แท็กซี่ไปที่รันเวย์เนาะ ไปเร่งเครื่องไปนิดนึงครับ เห็นไหมตอนนี้มันก็ยังเป๋ออกซ้ายเหมือนเดิมนะ แต่ว่าเราใช้จอยในการควบคุมนะครับ ก็อุ้ยมันมันควบคุมได้ได้ดีขึ้น ได้ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับคุณผู้ชม นี่ นี่ ไง
All right, let's do this.
เราไม่หยุดเลยรันเวย์แล้ว
Apply full power and I'll walk you through the takeoff as we go.
ครับคุณผู้ชม เฮ้ย เอาว่าของเขาดีจริง ว้าว <laughs> ของเขาดีจริงนะครับ โอเคนะ อันนี้เมื่อกี้ผมใส่ parking brake ไว้แล้วตอนที่จอดตรงรันเวย์นะครับ โอเค ผมปลด parking brake อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เริ่ม take off นะครับ โดยการเพิ่มกำลังเครื่องยนต์ไป ตอนนี้ผมยังไม่เพิ่มสุดนะ ตัวเครื่องบินมันก็ยังเป๋อยู่นะครับ โอเคอันนี้ความเร็ว
Use your rudder to stay on the center line and keep pushing power until you reach fifty-five knots.
สูงสุดละอ่า ไม่ใช่ความเร็วสูงสุดกำลังเครื่องยนต์สูงสุด ละ นะครับ แต่ว่าดูจะเห็นว่าผมคุมให้มันอยู่ในกลางเส้นได้ดีขึ้น
Good. Now gently pull back on the yoke.
นะครับ ไม่ แบบ เด้งไปเด้งมาเด้งไปเด้ง มาแล้วโอเค
Line up the top of your instrument panel so it's a couple inches above the horizon.
นะครับ we rotate rotate
That'll pitch us up and set a good climb attitude.
ความเร็ว rotate ได้แล้วนะครับ แล้วเราก็
And we're airborne.
โยกขึ้นมา เฮ้ย
Focus on flying straight. Use your rudders to keep the runway heading of two hundred ten degrees.
สุดยอด เลย เราต้องอยู่ที่ประมาณห้าสิบ
Maintain seventy-five knots,
ห้า น็อตเอ้ย ไม่ใช่เจ็ดสิบ
and we'll reach our target altitude of fifty-five hundred feet in no time.
ห้าน็อต เอ้ยเราอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า น็อต พอดีนะครับ ถ้าใครที่ยังดูไม่เป็นเนาะ กลับไปดูในคลิป อ่า ในคลิปแรกปะ หรือ หรือคลิปที่สองเนาะ จำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวผมใส่ไว้ให้แล้วกันนะครับ ตรง information ด้านบนนะครับผม ตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำนะครับ ก็คือ maintain ในความเร็วอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า น็อต ซึ่งตอนนี้มันอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า น็อตแล้วนะครับ แล้วก็ไต่ระดับไปที่ ห้าพันห้าร้อย ฟีต ตอนนี้อยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อย อีกนิดนึง อีกนิดนึง
Ah, fifty-five hundred feet, a nice safe altitude for part two of our lesson.
โอ เค ตอนนี้เรามา ที่ห้าพันห้าร้อย ฟีตเรียบร้อยแล้วนะครับ
Straight and level flight. First step here is adjusting our attitude.
โอเค เขาบอกว่าให้
We're in a cruise attitude, pushing max power.
ขับให้ ตรง
To stay level at our target altitude,
แล้วก็ ให้ลดระดับลงมา
let's start by easing the throttle back to eighteen hundred R P Ms.
ที่ ให้ลดกำลัง เครื่องยนต์มาที่พันแปดร้อย ฟีตนะครับ ถึงยัง
You probably noticed, to maintain altitude, you need to pitch the nose up.
เอาว่าได้อยู่
You could just keep pulling on the yoke to hold steady, but that's not really a precise means of control. Probably better to adjust your trim wheel
ได้เลยนะ ครับ
until you don't need to push or pull on the yoke.
เรียกได้ ว่ามันให้ความรู้สึกที่ดีอยู่
Drag the trim down when you need to set the nose up.
คุมง่ายกว่า เดิมเยอะ
Drag it up to set the nose down.
นี่ต่อ ไปเราก็จะไม่โทษ เมาส์กับคีย์บอร์ดแล้ว
Try adding trim to keep us at fifty-five hundred feet without increasing throttle. If you feel our pitch slipping and need to get back to the proper attitude, don't worry.
โอเค เขาให้ลองใช้
Just pull on the yoke, then dial in the right trim.
trim นะครับ ซึ่งตอน นี้คือผมยกผมยกเมาส์อยู่นะ ผมยกคันโยกอยู่นะ ซึ่งถ้าผมปล่อยเนี่ยมันจะดิ่งหัวลง เขาบอกว่าให้ลอง trim ดู เพื่อที่จะไต่ระดับไปที่ อ่า เพื่อที่จะรักษาระดับอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย โอเค อ่า ผมกด trim ก็คือใช้ปุ่มนี้นะครับ ก็คือมันก็จะเลื่อนให้นะ โอเค ก็ให้มันไต่ระดับไปที่ ห้าพันห้าร้อย ฟีต อันนี้คือใช้ trim นะ ไม่ใช้ ไม่ใช้คันโยก เอ่อ จะถึงไหมเนี่ยวันนี้ <laughs> ระหว่างที่ trim นะครับ ผมขออนุญาตเลี้ยว เดี๋ยวเราเลี้ยวกลับนิดนึง เนาะ เพื่อที่จะไม่ให้มันไปไกลจากรันเวย์มากนะ โอเค หันหน้ากลับไปหาสนามบิน แล้วก็
The way I was taught, when you adjust the trim, you make rough changes at first to remove pressure on the yoke.
โอเคครับ
Then small adjustments to find the perfect setting to keep your desired attitude.
การ trim ก็ไม่ได้ ยากอะไรนะ ปุ่ม อยู่ใกล้ๆตรง นิ้วโป้งเลย
That's the key to straight and level flight. It saves you from constantly pushing or pulling on the yoke. And that gives you more time to enjoy the ride.
ก็ถือได้ ว่า
If you want more practice using the trim, go for it.
บินได้ นิ่งกว่าเดิม
Whenever you're ready to pass the controls, I'll be here.
เยอะนะ เฮ้ย ปรับเปลี่ยนมุมกล้องได้ด้วยเนาะ ก็เหมือนตอนที่เราทำ เดี๋ยวผม trim มาลงมาอีก ตอนนี้หัวมันเชิดอยู่ โอเค อันนี้คือ trim อย่างเดียวนะ ไม่ได้ใช้คันโยกนะ มันก็เรียกได้ว่าปรับแก้ระดับได้นิ่งดีนะครับ ก็ถือได้ว่า session นี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองอีกรอบแล้วกัน
Okay, I have control. Hope you enjoyed the lesson.
อันนี้เดี๋ยว คืน control กลับไปให้กัปตันเจสก่อน อ่า ผ่านได้อย่างง่ายดาย เอาละครับ เดี๋ยว restart อีกรอบนึง เอาอีกรอบนึงให้มันเห็นเห็นกันไปเลยนะครับว่า การใช้ตัว accessory ในการที่จะมาควบคุมเครื่องบินเซสนาหนึ่งห้าสองของเรานั้นมันทำได้ดีขึ้นนะครับ จากเดิมที่ใช้เมาส์กับคีย์บอร์ดเนี่ย มันค่อนข้างยากนะ คือมันไม่เรียกว่ายากหรอก มัน
There's an old saying I like.
มันปรับได้ไม่ตรง ตามใจเราดี
A mile of road will take you a mile.
กว่าเออ
A mile of runway will take you anywhere.
โอเค อันนี้
Taking off isn't hard, but there are a few key points to remember.
เดี๋ยวเรา ไม่รอช้า เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 
First, we always take off into the wind, which won't be an issue on a calm day like today.
เดี๋ยว โอเค
Second, before we enter a runway, we always make sure it's clear.
รอกัปตัน เจสพูดให้จบ
Everything looks good, no cross traffic.
คือถ้าเจ สพูดไม่จบมันจะไม่ track objective ให้ให้เรานั่นเอง
Go ahead and taxi into position.
โอเค นะครับ พร้อมปลด parking brake แล้ว
The rudder pedals should make steering the plane pretty easy.
เดี๋ยวไปเลย นะครับ ไป เดี๋ยวเรา take off กันอีกรอบหนึ่งเนาะ แล้วคอยดูซิว่ามันจะเป็นยังไง โอเค อันนี้ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ เนื่องจากว่าเมื่อกี้
All right, let's do this. Apply full power and I'll walk you through the takeoff as we go.
ซิ่งไป หน่อย โอเค ไปครับ แต่เดี๋ยวเราปรับได้ นี่ไง คือพอมีจอยแล้วอ่ะ มันคุม
Use your rudders to stay on the center line and keep pushing power until you reach fifty-five knots.
คุมให้มันอยู่ ในเส้นทางอ่ะ ง่ายง่ายมาก นี่ เท่านี้มันก็วิ่งตรงเส้น
Good. Now gently pull back on the yoke.
แล้ว ไป ห้าสิบห้าน็อต
Line up the top of your instrument panel so it's a couple inches above the horizon.
มีเป๋ๆ บ้างเล็กน้อย
That'll pitch us up and set a good climb attitude. And we're airborne. Focus on flying straight.
โอเคครับ
Use your rudders to keep the runway heading of two hundred ten degrees.
เขา น่าจะให้เรา รักษาความเร็วอยู่ที่เจ็ดสิบห้า
Maintain seventy-five knots, and we'll reach our target altitude of fifty-five hundred feet in no time.
ใช่ เจ็ดสิบห้า น็อต เดี๋ยวนะ คือถ้าเราโยกสูงเกินไปนะครับ ความเร็วมันจะตก มันจะไม่ได้ เจ็ดสิบห้า น็อต นั่นการที่เขาบอกว่าให้ maintain ความเร็ว แต่จริงๆแล้วมันเป็นการบอกตำแหน่งลักษณะท่าทางของเครื่องบินด้วยว่าเราจะเชิดหัวมากแค่ไหน ทำมุมเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเราทำมุมมากเกินไปเห็นไหม ความเร็วมันตกลง พอความเร็วตกลงปุ๊บมันก็ไม่ได้ ไม่ได้จุดที่เขาบอก แต่ถ้าเกิดเราทำมุมน้อยเกินไปนะครับ ความเร็วมันสูงขึ้น มันก็เลยอีก
Ah, fifty-five hundred feet.
เพราะ ฉะนั้น
A nice, safe altitude for part two of our lesson.
การ ทำมุมที่ดีก็คือการรักษาความเร็วที่ดี นั่นเอง
Straight and level flight.
โดยใช้เขาเรียกว่าอะไรนะ
First step here is adjusting our attitude.
ระดับ altitude ของเครื่อง เนาะ โอเค อันนี้เขาบอกให้ขับให้ตรง อ๋อ ลืมลืมลืม ลืมอ่าน
We're in a cruise attitude, pushing max power.
โอเค ได้แล้ว
To stay level at our target altitude, let's start by easing the throttle back to eighteen hundred R P Ms.
โอเค อันนี้เขาให้เราลดกำลังเครื่องยนต์ ลงมา แล้วก็ให้ maintain altitude อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยฟีต
You probably noticed, to maintain altitude, you need to pitch the nose up.
นะครับ ก็ได้อยู่ แหละประมาณนี้แหละ โอ้โอ้โอ้
You could just keep pulling on the yoke to hold steady, but that's not really a precise means of control.
ตอนนี้ผมเริ่มใช้ trim ก่อนที่เขาจะบอกอีกนะ
Probably better to adjust your trim wheel
เพราะว่า
until you don't need to push or pull on the yoke.
รอบเมื่อกี้ เรา
Drag the trim down when you need to set the nose up.
เราต้อง trim เนาะ
Drag it up to set the nose down.
นี่นะครับ
Try adding trim to keep us at fifty-five hundred feet without increasing throttle. If you feel our pitch slipping and need to get back to the proper attitude, don't worry.
นี่ ได้เลย พร้อมจะถีบขึ้น ก็ได้เลย ก็ถือว่าจบ
Just pull on the yoke, then dial in the right trim.
จบ session ไปได้ด้วย ดีนะครับ
The way I was taught, when you adjust the trim, you make rough changes at first to remove pressure on the yoke, then small adjustments to find the perfect setting to keep your desired attitude.
เอาเป็นว่า สำหรับ ใน flight นี้นะครับ ก็
That's the key to straight and level flight.
เรียก ได้ว่าเป็นการฝึก train ลบทบทวนของเก่าไปด้วยนะครับ
It saves you from constantly pushing or pulling on the The yoke.
ก็คือเป็นการ เอ่อ take off นะครับ ส่วนการ landing เนี่ย เดี๋ยวผมไป ลองนอกรอบ
And that gives you more time to enjoy the ride.
ก่อนนะครับ เพื่อ ที่จะ
If you want more practice using the trim, go for it.
เอ่อดูควบดู เขาเรียกว่าอะไรนะดูความคุ้นเคย
Whenever you're ready to pass the controls, I'll be here.
มันก่อนเนาะเออ ประมาณนี้เพราะว่าก็อย่างที่บอกนะครับ การ landing นั้นค่อนข้างยากนะครับสำหรับวันนี้นะครับ วัตถุประสงค์ก็แค่อยากให้มาอ่าดูว่าการ setup เจ้าตัว Logitech นะครับ X ห้าสิบสอง เนี่ย รุ่น Professional เนี่ยมันต้องทำอะไรบ้างไหมในการที่จะ setup ให้มันใช้งานได้กับเจ้าตัว Microsoft Flight Simulator นะครับ ซึ่งก็
Okay, I have control.
ถ้าเราลงซอฟต์แวร์ถูกต้องนะครับ
Hope you enjoyed the lesson.
setup ได้อย่างถูกต้องแล้วตามที่ผมได้ทำคลิปไปในส่วนของเออการ setup นะครับในคลิปนั้นเนี่ย ซึ่งก็แทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เว้นแต่ว่าเราจะปรับแต่งปุ่มหรือนู่นนี่นั่นของเจ้าตัวจอยว่าเออเปลี่ยนย้ายอันนั้นไปเป็นอันนี้อะไรแบบนี้ แต่ว่าณตอนนี้ผมใช้ default หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะครับ แล้วก็ความรู้สึกในการใช้งานบอกเลยว่าฟ้ากับเหวนะ ระหว่างเมาส์กับคีย์บอร์ด แล้วเปลี่ยนมาใช้เจ้าตัวตัวจอยสติ๊กนะครับ ก็คือตัวจอย controller แล้วก็ตัว throttle ตัวนี้นะครับ ซึ่งก็ให้ความรู้สึกในการควบคุมที่ที่เราคุมได้ดีมากขึ้น แม่นยำมากขึ้น แล้วก็ทำให้เครื่องบินอยู่ในระดับที่เราต้องการได้อย่างดีนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยใช้ได้เลยนะครับสำหรับ part นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมเหมือนเดิมนะครับ กด Subscribe ให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย